สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ตัวเต็ม ตามมาด้วย iOS สิบห้าจุดห้า Beta อีก ห้า เวอร์ชัน ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้ติดตั้งและใช้งานกันแล้วครับ สำหรับ iOS สิบห้าจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดเข้าไปที่การตั้งค่า แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วแตะดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็มแล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็ม watchOS แปดจุดหก ตัวเต็ม tvOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็ม และ macOS สิบสองจุดสี่ ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันด้วยครับ เราไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ชวนให้อัปเดตต่อแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ เราไปเริ่มกันที่การอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์อีกครั้ง การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดห้า นี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบในการทำงานครับ สำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ ของเพื่อนๆใช้ iPhone รุ่นไหนโมเด็มเฟิร์มแวร์มีการอัปเกรดกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ในการใช้งาน Apple Watch อีกด้วยครับ ในแอป Watch Apple ได้เพิ่มคำสั่งใหม่ในส่วนของการสั่งงานด้วยมือเพิ่มเข้ามาด้วยครับ โดยเมื่อเราแตะเลือกคำสั่งการช่วยการเข้าถึง แตะ Voice Over แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะคำสั่งมือ ในตัวเลือกกำหนดคำสั่งมือทั้งสี่รายการ เมื่อเราแตะเลือกรายการใดๆ Apple ได้เพิ่มตัวเลือกใหม่ที่ชื่อ Magic Tap เข้ามาด้วยครับ จากเดิมที่มี ห้า ตัวเลือก ตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเลือกมาให้ใช้งานแล้วครับ โดยจะรองรับการทำงานร่วมกับ Apple Watch แปดจุดหก ขึ้นไป การอัปเดตถัดมาในแอปข้อความ เมื่อเราสร้างข้อความใหม่ ในตัวเลือกด้านล่าง Apple ได้รีแบรนด์หรือเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่ของระบบการชำระเงินของ Apple จากเดิมที่เป็น Apple Pay ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Apple Cash แล้วครับ อย่างไรก็ตามบริการ Apple Pay และ Apple Cash ยังไม่รองรับในประเทศไทยนะครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเช่นกันครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีข้อมูลว่า Apple มีแผนที่จะเปลี่ยนชื่อบริการ iTunes Pass ให้เป็น Apple Pass เพื่อใช้ในการจับจ่ายซื้อสินค้าใน Apple Store ด้วยครับ สำหรับการอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดห้า นี้ Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ให้กับแอป Podcast ในการตั้งค่าให้เราใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น ด้วยการจำกัดการเก็บตอนของ Podcast ที่ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องเพื่อป้องกันเมมเต็ม โดยเมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปยังรายการตั้งค่าของแอป Podcast เมื่อแตะเปิดเข้าไป เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าในหัวข้อดาวน์โหลดอัตโนมัติ เมื่อแตะคำสั่งนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ดาวน์โหลดแบบไหน ดาวน์โหลดกี่ตอนล่าสุดของแต่ละรายการ ดาวน์โหลดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หรือ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรือ สามสิบ วันที่แล้ว หรือตอนใหม่ทั้งหมด สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยครับ โดยด้านล่างยังเขียนอธิบายเพิ่มเติมให้ทราบว่า เอารายการดาวน์โหลดอัตโนมัติที่เก่ากว่าออก โดยการจำกัดจำนวนที่เก็บอยู่ใน iPhone เครื่องนี้ การตั้งค่าเริ่มต้นนี้จะไม่ส่งผลต่อรายการที่คุณกำหนดการตั้งค่า ตอนที่คุณบันทึกไว้ หรือดาวน์โหลดด้วยตัวเองจะไม่ถูกเอาออก ให้เราสามารถเลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ในแอปสภาพอากาศ เมื่อเราเลือกดูข้อมูลพยากรณ์อากาศสำหรับตำแหน่งปัจจุบันของเรา เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า หัวข้อแจ้งปัญหาจะเป็นตัวอักษรคำสั่งเท่านั้นครับ แต่ในการอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดห้า ใน Beta สอง นี้ Apple ได้ปรับเปลี่ยนจากตัวอักษรคำสั่งเป็นกรอบคำสั่งขึ้นมา ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อแจ้งปัญหาต่างๆที่พบ เพื่อช่วยปรับปรุงสภาพอากาศ โดยอธิบายสภาพอากาศปัจจุบันที่ตำแหน่งที่ตั้งของเราได้ครับ เช่น ถ้าพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตก แต่จริงๆแล้วแดดออก ก็สามารถไปเลื่อนสวิตช์เปิด เพื่อระบุข้อมูลที่ถูกต้อง รวมถึงการแจ้งว่าอุณหภูมิเป็นยังไง ลมแรงหรือไม่แรง สภาพอากาศอื่นๆ รวมถึงคำอธิบายต่างๆของสภาพอากาศณตำแหน่งที่เราอยู่ แล้วแตะส่งเพื่อแจ้งปัญหาให้ Apple ทราบได้ครับ ช่วยปรับปรุงความถูกต้องของสภาพอากาศ การอัปเดตถัดมาเป็นข่าวดีสำหรับแฟนเกมครับ เพราะตอนนี้ Apple ได้เพิ่มการรองรับ controller ของ พี เอส ห้า DualSense Adaptive Trigger ให้มากขึ้น เพื่อให้นักพัฒนาเพิ่มเข้าไปในเกม ให้เราสัมผัสประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ตื่นเต้นและสนุกยิ่งขึ้น ซึ่งจากนี้ไปก็ต้องมารอดูกันว่าเกมไหนจะเพิ่มการรองรับเข้าไปครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มการรองรับเทคโนโลยี Passkey ทำให้การล็อกอินผ่าน Passkey ง่ายขึ้น เช่น การใช้ iPhone เพื่อล็อกอินแอปหรือเว็บไซต์บน Mac หรือ iPad ได้ ซึ่งการทำงานในส่วนนี้ขึ้นกับว่านักพัฒนาจะเพิ่มเข้าไปในแอปหรือเว็บ เพื่อให้ผู้ใช้ใช้งานได้หรือไม่นะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็น่าจะได้เห็นการใช้งานกันมากขึ้น การอัปเดตล่าสุดนี้ Apple ยังทำให้นักพัฒนาเพิ่มการรองรับคุณสมบัติ SharePlay ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นแอปต่างๆ รองรับคุณสมบัตินี้มากขึ้นในอนาคต เช่น การแชร์หน้าจอเกมที่เรากำลังเล่น เป็นต้น ในการอัปเดตใหม่นี้มีการค้นพบการปรับเปลี่ยนข้อความเงื่อนไขในการใช้งานคุณสมบัติ iMessage จากเดิมที่ระบุว่าจะติดต่อกับคนที่ใช้อุปกรณ์ของ Apple เท่านั้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นติดต่อกับคนที่ใช้ iMessage เท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจมีการเพิ่มการรองรับ iMessage สำหรับผู้ใช้ Android ในอนาคตด้วยครับ ซึ่งเป็นผลจากกฎหมายใหม่ของทางยุโรปที่บังคับให้ iMessage ต้องรองรับการใช้งานข้ามอุปกรณ์ด้วย ซึ่งเราคงต้องมารอดูกันต่อไป เพราะในต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา iMessage ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ยิ่งในกลุ่มวัยรุ่น ด้วยการใช้งานที่ง่าย มีการเข้ารหัสปกป้องความเป็นส่วนตัว มีลูกเล่นต่างๆมากมาย ทำให้ในต่างประเทศนิยมใช้ iPhone กันเป็นหลัก แต่ในไทย iMessage ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ครับ ในบ้านเรายังคงนิยมการแชทผ่านแอป ไลน์ หรือ Facebook Messenger มากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนใช้ iMessage เลยนะครับ เพราะมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple จำนวนไม่น้อยในประเทศไทยที่ใช้ iMessage ร่วมกันครับ เพียงแต่เมื่อเทียบกับต่างประเทศจำนวนผู้ใช้จะน้อยกว่าเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android ด้วยหรือใช้ Android อยู่ ถ้า Apple รองรับ iMessage เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ในส่วนของแอป Music มีการค้นพบชุดคำสั่งว่า Apple จะเพิ่มประเภทของเพลง Classical เข้ามาในอนาคตด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ยังไม่ได้เปิดให้บริการรับฟังนะครับ ในส่วนของการแก้บั๊กสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป Shazam จากส่วนควบคุมในการค้นหาเพลง แล้วพบว่าข้อมูลบันทึกประวัติการค้นหาไม่แสดงขึ้นมา ตกหล่นหายไปได้รับการแก้ไขแล้วครับ ในส่วนของ AirDrop ที่หลายๆคนพบบั๊กในการทำงานผิดปกติ เกิดปัญหาในการใช้งานก็ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นกัน ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดในการอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็ม ซึ่งในเดือนหน้ามิถุนายนที่จะถึงนี้ Apple จะจัดงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี หรือ Worldwide Developer Conference ซึ่งคาดกันว่าจะมีการเปิดตัว iOS สิบหก ใหม่ล่าสุด พร้อมเปิดเวอร์ชัน Beta หนึ่ง ซึ่งเป็นเวอร์ชันสำหรับการทดลองทดสอบการใช้งาน เพื่อทดสอบคุณสมบัติ ทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ และเพื่อหาปัญหาต่างๆที่พบในการใช้งานร่วมกับ iPhone และ iPad รวมถึงตรวจสอบการทำงานร่วมกับแอปต่างๆ ซึ่งนักพัฒนาสามารถนำคุณสมบัติใหม่ๆ ที่ Apple เตรียมไว้ให้ ไปเพิ่ม ไปปรับปรุง ไปอัปเดตการทำงานของแอป เพิ่มความสามารถในการทำงานให้ดีขึ้น โดดเด่นน่าใช้ยิ่งขึ้น และมีประโยชน์ยิ่งกว่าเดิม โดย Apple จะปล่อยเวอร์ชันเบต้าสำหรับการทดสอบต่อเนื่องไปจนถึงเวอร์ชันเต็ม ที่คาดกันว่าจะปล่อยมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลก ได้อัปเดตกันในช่วงเดือนกันยายนหรือตุลาคมของปีนี้ พร้อมการเปิดตัว iPhone สิบสี่ รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ปลายปีนี้ผู้ใช้ iPhone ทุกคนที่ใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับ สามารถอัปเดตเป็น iOS สิบหก ตัวเต็มกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ของ iOS สิบห้าจุดห้า ตัวเต็ม เทียบกับ iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ตัวเต็มกันต่อ ผลลัพธ์ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะดีแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ